สวัสดีค่ะ นุชชี่ค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawaan สาขาศาลายานะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับนี่เลยค่ะเจ้านาวาร่าคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาพร้อมกับตัวรถสวยๆเท่านั้น เพราะว่าเรายังมากับแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าคนพิเศษเหมือนกันค่ะ รุ่นนาวาร่ารุ่นนี้นะคะ เราจัดทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในโปรโมชั่นและอยากสอบถามรายละเอียดนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้ารีบๆทักเข้ามานะคะ เพราะว่ารถมีจำนวนจำกัดเท่านั้น สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ